เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าในวันนี้นะคะคือปูเคยเล่าเรื่องนี้ไว้ที่ช่องแล้วนะคะแต่ว่ามีเหตุให้ต้องลบไปเพราะปูคิดว่าเนื้อหาอาจจะมีความรุนแรงเกินไปนะคะปูก็เลยลบและตัดสินใจที่จะนำมาเล่าใหม่อีกครั้งในรูปแบบของ podcast นะคะโดยอะไรที่รุนแรงเนี่ยเราก็จะตัดออกไปนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เป็นคอนเทนต์ที่ไปรบกวนจิตใจของผู้ฟังมากจนเกินไป นี่คือเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องที่โหดร้ายมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ประเทศบราซิลค่ะ เขามีชื่อว่ามาเซโล คอสตา เดแอนดราเด ริโอเดจาเนโรเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ผู้คนยากจนอาศัยอยู่ในสลัม โดยสลัมที่มีชื่อเสียงคือโรซินยา เป็นสลัมที่ทอดยาวตามเนินเขานะคะ ติดกับชายหาดที่สวยงามเด็กๆที่อาศัยอยู่ในสลัมจะออกจากบ้านเพื่อขายของที่ระลึกขัดรองเท้าเช็ดกระจกรถไปจนถึงขอทานค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ พวกเขาทำไปเพื่อความอยู่รอด ในขณะที่เด็กบางคนเข้าสู่เส้นทางดำมืด ทั้งการพนันยาเสพติดลักทรัพย์ฆาตกรรม และดูเหมือนว่าสนามเด็กเล่นจะไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ ด้วยความที่สภาพสังคมเต็มไปด้วยเหตุอาชญากรรม จึงทำให้ไม่มีใครสังเกตค่ะว่าตอนนี้มีฆาตกรต่อเนื่องออกอาละวาดไล่เข็นฆ่าเด็กชายในริโอเดจาเนโร จนกระทั่งช่วงเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มีการพบศพเด็กชายอายุประมาณ หก ขวบ โดยชาวประมงที่บริเวณท่อระบายน้ำเก่าใกล้ชายหาดในเขตเมืองนิเตรอย โดยกางเกงที่เด็กชายสวมใส่นั้นเปียกโชกค่ะ ดูผิวเผินเหมือนว่าเด็กชายจะมาเดินเล่นที่ชายหาด หลังจากนั้นก็มานอนหลับที่ท่อระบายน้ำนะคะ ก่อนที่ระดับน้ำจะท่วมสูงขึ้น ทำให้เขาจมน้ำเสียชีวิต ตอนแรกคนที่มาพบศพก็คิดว่าเด็กน้อยอายุหกขวบมานอนที่ท่อ หลังจากนั้นน้ำขึ้นสูงอะนะคะ เลยทำให้เด็กจมน้ำเสียชีวิต แต่ทว่าสารวัตรคาร์ลอสที่มาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเขาพบเห็นความผิดปกติจากกางเกงที่เด็กสวมใส่ค่ะ และความผิดปกตินี้ทำให้สารวัตรคาร์ลอสคิดว่าเด็กชายอาจถูกล่วงละเมิดทางเพศก่อนเสียชีวิต และจากการชันสูตรพลิกศพก็พบว่าเด็กชายถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงค่ะ ฆาตกรนะคะ หลังจากล่วงละเมิดทางเพศก็จะรัดคอเหยื่อจนขาดอากาศหายใจ จากตอนแรกที่คิดว่าเด็กน่าจะจมน้ำเสียชีวิต ในตอนนี้การเสียชีวิตของเด็กชายวัยหกขวบกลายเป็นคดีฆาตกรรม ตำรวจยังไม่สามารถระบุตัวตนของเด็กชายที่เสียชีวิตได้ว่าคือใคร และฆาตกรก็ยังคงลอยนวลอยู่ค่ะ จนกระทั่งวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หญิงม่ายคนหนึ่งมาที่สถานีตำรวจนิเตรอย เพื่อแจ้งความการหายตัวไปของลูกชายเธอที่ชื่อว่าอีวานอายุหกขวบ เมื่อได้รับแจ้งเหตุตำรวจได้ออกค้นหาตามตัวเด็กชายอีวาน โดยเริ่มจากระแวกใกล้บ้านก่อน สารวัตรคาร์ลอสได้ข้อมูลมาว่าอันที่จริงแล้วหญิงม่ายที่มาแจ้งความ เธอมีลูกทั้งสิ้นเจ็ดคนค่ะ และในวันเกิดเหตุนะคะ ก่อนที่ลูกของเธอจะหายตัวไปมีลูกชายสองคนเสนอตัวไปช่วยเธอขายขนมในเมือง และลูกชายที่ไปช่วยเธอขายขนมมีชื่อว่าอีวานนะคะวัยหกขวบ กับลูกชายอีกคนนึงชื่อว่าอัลแตค่ะ ลูกชายวัยสิบขวบก็เป็นสองพี่น้องเนี่ยแหละ อาสา ไปช่วยคุณแม่ขายขนมภายในตัวเมือง หลังจากแม่ขายขนมเสร็จก็หาลูกชายทั้งสองคนไม่เจอค่ะ เธอออกเดินตามหาพวกเขาบริเวณถนนต่างๆ แต่ก็ไม่เจอตัว จนกระทั่งลูกชายที่ชื่อว่าอัลแตวัยสิบขวบกลับมาบ้านค่ะ แต่ทว่าอีวานที่เป็นน้องชายไม่ได้กลับมาด้วย คนเป็นแม่นะคะ จึงตัดสินใจมาแจ้งความที่สถานีตำรวจ ตอนนั้นสารวัตรคาร์ลอสได้สังเกตเห็นค่ะว่าหญิงม่ายที่มาตามหาลูกชายที่ชื่อว่าอีวานวัยหกขวบเนี่ย กับเด็กที่ถูกพบเป็นศพที่ท่อระบายน้ำมีหน้าตาที่คล้ายกันค่ะและจากการตรวจสอบก็ทำให้รู้ว่าเด็กชายอีวานวัยหกขวบที่แม่กำลังตามหาอยู่นั้นเสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ ตำรวจจึงได้สอบถามเรื่องราวการตายของอีวานกับอัลแตค่ะว่า ทั้งสองคนหายตัวไปพร้อมกันทำไมน้องชายเสียชีวิตแต่พี่ชายสามารถกลับมาที่บ้านได้ เอาแต่นะคะเขาเล่าให้กับตำรวจฟังว่าวันเกิดเหตุขณะที่เขาและน้องชายไปช่วยแม่ขายขนมมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาพูดคุยกับเขานะคะว่าอยากจะขอเลี้ยงข้าวเย็นพวกเขาทั้งสองคนด้วยความที่อีวานกับอัลแตมาจากครอบครัวที่ยากจนหลายครั้งพวกเขาต้องอดอาหารเนื่องจากสมาชิกในครอบครัวมีเป็นจำนวนมากอีวานและอัลแตจึงตกลงไปกินมื้อเย็นกับชายแปลกหน้าหลังจากนั้นทั้งสามคนมาที่ชายหาดของเมืองค่ะ ในตอนนั้นนะคะชายหาดไม่มีผู้คนและชายที่โกหกอีวานกับอัลแตว่าจะขอเลี้ยงข้าวเนี่ยเขามีชื่อว่ามาเซโลคอสตาเดแอนดราเด หลังจากที่มาถึงชายหาดลับตาคนนะคะ มาเซโลพยายามจูบปากอัลแตในตอนนั้นอัลแตรู้สึกกลัวค่ะและพยายามหลบหนีมาเซโลจึงใช้ก้อนหินฟาดไปที่หัวของอัลแต หลังจากนั้นนะคะอัลแตก็สลบไป อัลแตบอกกับตำรวจว่า เขาเริ่มฟื้นขึ้นมานะคะจากที่โดนก้อนหินฟาดไปที่หัวเนี่ย พอฟื้นขึ้นมาอัลแตเห็นว่ามาเซโลกำลังล่วงละเมิดน้องชายที่ชื่อว่าอีวานค่ะ และมาเซโล บีบคออีวาน ในตอนนั้นอัลแตร์ตกใจ เขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องชายของเขาเสียชีวิตไปแล้วหรือยัง มาถึงตอนนี้นะคะ มาเซโลเห็นแล้วค่ะว่าอัลแตร์ฟื้นแล้ว เขาบอกกับอัลแตร์ว่าอีวานกำลังหลับอยู่ และหลังจากนั้นเหยื่อที่ถูกล่วงละเมิดต่อจากอีวานก็คืออัลแตร์นั่นเองค่ะ มาเซโลขู่อัลแตร์ว่าถ้าเขาร้องเสียงดังหรือพยายามหลบหนี เขาจะฆ่าอัลแตร์นะคะ นั่นทำให้อัลแตร์วัยสิบขวบหวาดกลัวเป็นอย่างมากค่ะ จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นมาเซโลพาอัลแตร์ไปที่ศูนย์การค้าในเมือง นั่นทำให้อัลแตร์พยายามหาทางหลบหนี จนกระทั่งสามารถหลบหนีกลับมาบ้านได้ โดยที่น้องชายอีวานไม่ได้กลับมาด้วยนะคะ นั่นจึงทำให้แม่เข้าแจ้งความกับตำรวจ และข้อมูลจากอัลแตร์นั้นถือเป็นประโยชน์กับตำรวจอย่างมากนะคะ อัลแตร์ได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอีกด้วย จนกระทั่งวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ใกล้กับชายหาดโคปาคาบาน่า อัลแตร์ได้หยุดเดินค่ะ เพราะว่าเขาไปเห็นโบรชัวร์ร้านขายเครื่องประดับมีรูปของมาเซโล ทำให้อัลแตร์จำได้ค่ะว่าผู้ชายที่อยู่ในรูปคือมาเซโล แล้วก็บอกเรื่องนี้กับตำรวจนะคะ หลังจากนั้นตำรวจไปที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ เพื่อไปตามหาตัวมาเซโล เมื่อตำรวจไปถึงที่ทำงานของมาเซโล พบว่าเขากำลังรับประทานอาหารกลางวันกับเพื่อนร่วมงาน ใช้ชีวิตอย่างปกติค่ะ เหมือนที่ผ่านมาไม่มีอะไร หลังจากนั้นตำรวจก็เข้าควบคุมตัวมาเซโล ถึงแม้ว่าตอนแรกนะคะ มาเซโลจะยืนยันกับตำรวจว่าเขาก่อเหตุฆาตกรรมอีวานเพียงคดีเดียว ซึ่งระหว่างการสอบปากคำ มาเซโลยิ้มร่าเริงค่ะ และหัวเราะกับสิ่งที่ทำ ดูเหมือนว่าปีศาจตัวนี้ไม่ได้รู้สึกผิดชอบชั่วดีนะคะ แต่ทว่าความจริงสุดโหดเหี้ยมของเขาได้รับการเปิดเผยในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ ว่าเขาอาจไม่ได้ฆาตกรรมหนูน้อยอีวานเพียงแค่คนเดียว และคนที่ให้ข้อมูลนี้กับตำรวจก็คือแม่ของมาเซโลค่ะ เธอบอกว่าลูกชายของเธอมักจะหยิบมีดมาเชเต้ออกจากบ้าน และหลังจากนั้นนะคะ มาเซโลก็นำมีดเล่มนั้นไปซ่อนอยู่ในบ้าน ตำรวจจึงเข้าไปค้นบ้านของมาเซโล พบว่าภายในห้องนอนของมาเซโลเต็มไปด้วยอาวุธ และนิตยสารนูดผู้ชายปะปนกับหนังสือสอนศาสนา และสิ่งที่ช็อกอารมณ์ไปมากกว่านั้นคือ มาเซโลได้เก็บกางเกงขาสั้นของเด็กชายที่เป็นเหยื่อฆาตกรรมของเขาไว้ในกล่องอีกด้วยค่ะ เมื่อจำนนต่อหลักฐานมาเซโลจึงให้การรับสารภาพว่าอันที่จริงแล้วเขาเข่นฆ่าเด็กผู้ชายอายุระหว่าง ห้าถึงสิบสาม ปีมาแล้วประมาณ แปด เดือนนะคะ และเขายอมรับสารภาพค่ะว่าในช่วงระยะเวลา แปด เดือนที่ผ่านมา เขาฆาตกรรมเด็กผู้ชายไปแล้วประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ราย โดยที่เหยื่อบางรายนั้นเขาเอาร่างไปทิ้งไว้ที่เหมืองขุดหิน นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมตำรวจถึงไม่เคยเจอร่างของเด็กชายที่ถูกฆาตกรรมก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นตำรวจพามาเซโลไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตามสถานที่ต่างๆที่เขาก่อเหตุฆาตกรรม เขาได้จำลองเหตุการณ์ฆาตกรรมได้อย่างละเอียด แม่นยำ และภูมิใจนะคะว่าทำอะไรไว้กับเหยื่อบ้างนั่นนะคะทำให้รู้ว่าอันที่จริงแล้วความชั่วร้ายของมาเซโลไม่มีขีดจำกัดค่ะและปีศาจร้ายตัวนี้ก็ไม่ได้มีท่าทีสลดหรือสำนึกผิดกับการกระทำของตัวเองเลยแต่ถ้าจะว่าไปภูมิหลังของมาเซโลก็คงเหมือนกับฆาตกรต่อเนื่องหลายคนนะคะที่เกิดในครอบครัวที่แตกแยกพ่อใช้ความรุนแรงเติบโตมากับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายโดยก่อนที่มาเซโลจะกลายเป็นปีศาจครั้งหนึ่งเขาก็เคยเป็นเหยื่อถูกล่วงละเมิดทางเพศและทารุณกรรมเขาถูกทำร้ายร่างกายอย่างสาหัสและเกือบถูกรัดคอเสียชีวิตแต่ก็รอดมาได้นะคะพอเข้าสู่วัยรุ่นนะคะมาเซโลลองฆ่าแมวทารุณกรรมสัตว์อีกทั้งยังมีความพยายามล่วงละเมิดทางเพศน้องชายตนเองค่ะเขาเริ่มมีท่าทีที่ก้าวร้าวรุนแรงชอบทำร้ายร่างกายน้องชายอีกทั้งยังชอบบันทึกเทปนะคะตอนที่น้องชายร้องไห้เขาก็จะกดบันทึกไว้แล้วก็เวลาว่างๆก็จะเปิดเสียงกรีดร้องของน้องชายฟังค่ะก็ค่อนข้างหลอนนะคะแล้วก็เป็นคนที่โหดมากๆจนกระทั่งอายุสิบหกปีค่ะมาเซโลได้ตกหลุมรักผู้ชายที่ชื่อว่าอันโตนิโออายุสี่สิบแปดปีโดยที่ทั้งคู่มีความสัมพันธ์กันนานถึงเจ็ดปีซึ่งตลอดระยะเวลาที่เขาได้รักกับอันโตนิโอเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะเพราะว่าเขาได้รับการสนับสนุนจากคนรักมาโดยตลอดและแล้วช่วงเวลาที่เลวร้ายก็มาถึงค่ะเพราะว่าอันโตนิโอต้องย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่นนะคะนั่นทำให้มาเซโลและอันโตนิโอต้องห่างกันแล้วก็เลิกกันในที่สุดค่ะจนกระทั่งมาเซโลอายุยี่สิบสามปีเขาเป็นพนักงานขายกระเป๋าแล้วก็เดินแจกใบปลิวนะคะตามสถานที่ท่องเที่ยวย่านโคปาคาบาน่าซึ่งมาเซโลมักจะไปโบสถ์กับแม่อยู่บ่อยครั้งแต่ทว่าโบสถ์ที่เขาไปกับแม่นะคะมีนักบวชคนหนึ่งค่ะที่ได้สั่งสอนนะคะเรื่องราวต่างๆแล้วก็เหมือนกับว่าการสอนของนักบวชท่านนี้ครั้งหนึ่งจะเคยเป็นที่ถกเถียงกันในสังคมบราซิลนะคะว่าสิ่งที่เขาสอนเนี่ยเป็นอะไรที่ล่อแหลมเกินไปหรือเปล่า และเขาคาดการณ์นะคะว่าจากการที่มาเซโลไปโบสถ์กับแม่บวกกับคำสอนนี้เนี่ยมันทำให้มาเซโลตีความผิดๆค่ะเพราะว่าที่โบสถ์นะคะเขาสอนว่าเด็กหนุ่มที่อยู่ในวัยเยาว์ไร้เดียงสาอายุน้อยกว่าสิบสามปีเมื่อตายไปมักจะได้ขึ้นสวรรค์เสมอนะคะนั่นนะคะทำให้มาเซโลที่ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีและชื่นชอบความรุนแรงเป็นทุนเดิม ตีความคำสอนไปในทางที่บิดเบี้ยวค่ะคือเขาเข้าใจว่าการที่ตัวเองออกไปล่าเหยื่อและฆ่าเด็กชายที่ยากจนโดยที่เด็กชายเหล่านั้นอายุน้อยกว่าสิบสามปี ก็ถือเป็นการปลดปล่อยนะคะ ปลดปล่อยเด็กชายจากความยากลำบากจากสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายเนี่ยไปสู่สวรรค์ค่ะเพราะว่านี่ไง นักเทศบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววิญญาณของเด็กชายจะได้ขึ้นสวรรค์เพราะว่าวิญญาณของเด็กยังไงก็คือแบบบริสุทธิ์ใช่ไหมคะซึ่งถ้าเป็นคนปกตินะจะไม่คิดอะไรแบบนี้แต่ก็อย่างที่บอกอะแหละค่ะว่ามาเซโลเขาเป็นคนที่ ตรรกะความคิดเนี่ยไม่โอเคนะคะคือถ้าเขามีตรรกะความคิดที่โอเคเขาก็อาจจะไม่เป็นฆาตกรนะคะและจากความบิดเบี้ยวนี้เองทำให้มาเซโลกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องผู้เป็นดั่งฝันร้ายของเด็กยากจนที่อาศัยอยู่ในสลัมค่ะและนี่นะคะคือคำสารภาพของมาเซโลมาเซโลรับสารภาพค่ะว่าเขาก่อเหตุฆาตกรรมเหยื่อรายแรกเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตอนนั้นเขาอายุ ยี่สิบสี่ ปีระหว่างเดินทางกลับบ้านนะคะหลังทำงานเสร็จมาเซโลได้เจอกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุ สิบเอ็ด ขวบเดินขายขนมตามท้องถนนมาเซโลหลอกเด็กชายคนนั้นนะคะว่าจะให้เงินเลี้ยงอาหารถ้ายอมไปทำงานช่วยจุดเทียนในโบสถ์นะคะด้วยความยากลำบากของเด็กน้อยและท่าทีที่น่าไว้ใจของมาเซโลที่ดูใจดีประกอบกับการที่มาเซโลเกิดและโตในย่านสลัมที่ยากจนเขารู้ดีค่ะว่าขนมและอาหารเป็นสิ่งที่ใช้หลอกล่อเด็กที่หิวโหยได้เสมอ หลังจากนั้นมาเซโลและเด็กน้อยวัย สิบเอ็ด ปีนั่งรถบัสไปที่โบสถ์ระหว่างทางเปลี่ยวนะคะมาเซโลได้ลากเด็กชายเข้าข้างทางเพื่อหวังจะล่วงละเมิดทางเพศแต่เด็กชายขัดขืนอย่างเต็มที่นั่นทำให้มาเซโลใช้ก้อนหินทุบหัวเด็กชายและรัดคอเหยื่อจนเสียชีวิตซึ่งการเสียชีวิตของเด็กชายวัย สิบเอ็ด ปีนั้นไม่มีใครรับรู้หรือสนใจการหายตัวไปของเด็กน้อยเลยค่ะนอกจากนี้นะคะมาเซโลยังสารภาพค่ะว่าหลังจากฆาตกรรมเหยื่อรายแรกแล้วเขาไปที่ศพของเหยื่อรายแรกถึงสองครั้งนะคะเพื่อใช้เวลากับศพและหลังจากนั้นเนี่ยก็เก็บกางเกงของเหยื่อกลับมาบ้านด้วยค่ะและความจิตหลุดของมาเซโลก็ยังไม่หยุดแต่เพียงเท่านั้นนะคะคือเขากลับไปหาเหยื่อรายแรกนะคะเป็นครั้งที่สามแต่ทว่าศพของเด็กไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วค่ะมาเซโลบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตอนนั้นเขารู้สึกตื่นเต้นและต้องการที่จะทำแบบนี้อีกโดยเหยื่อรายที่สองของเขานะคะเขาจำได้ว่ามีชื่อว่าแอนเดอร์สันอายุ สิบเอ็ด ปีเหมือนกันค่ะ แอนเดอร์สันนะคะกำลังนั่งรอรถเมล์และมาเซโลได้หลอกเหยื่อรายที่สองเหมือนเหยื่อรายแรกค่ะแต่ทว่าครั้งนี้มาเซโลเขาบอกว่าเขาทำทุกอย่างกับเหยื่อรายที่สองเหมือนเหยื่อรายแรกไม่มีผิดแต่ทว่ามีอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเขาได้ดื่มกินเลือดของเหยื่อด้วยและยังเติมเลือดของเหยื่อไว้ในกล่องข้าวอาหารกลางวันนะคะเพื่อเก็บไว้ดื่มในวันต่อไปด้วยค่ะหลังจากนั้นนะคะเหยื่อรายที่สามของเขาก็คือเด็กชายอายุเจ็ดขวบและเหยื่อรายที่สามนะคะมาเซโลยอมรับว่าเขาเปิดกะโหลกของเด็กเพื่อ ดื่มกินเลือดของเหยื่อด้วยค่ะและระยะหลังๆนะคะมาเซโลเขาบอกกับตำรวจว่าเขาจะเลือกเด็กชายที่มีลักษณะเหมือนกับเขาในวัยเด็กค่ะเขาจะสะกดรอยตามล่วงละเมิดฆาตกรรมและดื่มเลือดของเหยื่อ หลังจากนั้นนะคะเขาเริ่มมองหาเหยื่อที่เป็นเด็กชายที่มีขาสวยผอมเรียว จนกระทั่งเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มาเซโลได้ก่อเหตุฆาตกรรมเด็กชายวัย สิบเอ็ด ปีค่ะที่ชื่อว่าโอแด การฆาตกรรมในครั้งนี้นะคะมาเซโลได้กลับมาที่บ้านเพื่อเอามีดมาเชเต้ ไปตัดคอของเหยื่อค่ะ มาเซโลยังบอกกับตำรวจว่าเด็กชายที่ชื่อว่าโอแด ตายไปยังไงก็ได้ขึ้นสวรรค์เพราะว่าเขาอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี แต่เท่านั้นยังไม่พอนะคะ การที่เขาตัดหัวโอแดด้วยมีดเมเชเต้เนี่ยเขาบอกกับตำรวจว่าเวลาที่โอแดตายแล้วขึ้นไปบนสวรรค์เนี่ย ก็จะถูกล้อเลียนจากเพื่อนคนอื่นๆบนสวรรค์ และมาเซโลบอกกับตำรวจว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาอ่ะเคยโดนเพื่อนร่วมชั้นล้อเลียนในตอนเด็กมาถึงตอนนี้นะ เพื่อนๆคงคิดใช่ไหมว่ามาเซโลเนี่ยจะต้องเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่มีปัญหาทางจิตอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาเฉลยในตอนท้ายนะคะว่ามาเซโลเขาเป็นอะไรกันแน่เนาะเพราะว่าตอนท้ายเนี่ยก็จะต้องพูดในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมแล้วก็โทษที่มาเซโลต้องได้รับเท่านั้นยังไม่พอนะคะหลายต่อหลายครั้งมาเซโลมักจะกลับไปหาศพของเด็กๆที่เขาก่อเหตุฆาตกรรมพร้อมอาหารและขนมเพื่อไปเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของเด็กๆจนกระทั่งเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มาเซโลได้หลอกล่อเหยื่อที่เป็นสองพี่น้องคืออีวานกับอัลแตร์ โดยที่เขานะคะฆาตกรรมอีวานวัยหกขวบและล่วงละเมิดทางเพศอัลแตร์วัยสิบขวบก่อนที่อัลแตร์จะสามารถหลบหนีมาได้และแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนำมาซึ่งการเข้าจับกุมมาเซโลในที่สุดและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของฆาตกรต่อเนื่องที่ทำให้สังคมบราซิลต้องตกตะลึงค่ะแต่มีเรื่องที่ทำให้สังคมต้องตกตะลึงไปยิ่งกว่านั้นคือการวินิจฉัยของแพทย์และจิตแพทย์มองว่ามาเซโลคือผู้ป่วยทางจิตเป็นโรคบุคลิกต่อต้านสังคมนั่นหมายความว่าจากเรื่องเลวทรามที่มาเซโลได้กระทำเขาจะไม่ถูกดำเนินคดีหรือถูกนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำเนื่องจากทางการได้ประกาศในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ว่ามาเซโล คอสตา เดแอนดราเดคือผู้ป่วยจิตเวชและจะต้องถูกนำตัวเข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวช หลังจากที่มาเซโลถูกนำตัวเข้าไป รักษาอาการทางจิตในโรงพยาบาลนะคะได้มีนักเขียนหญิงคนหนึ่งเข้าไปสัมภาษณ์มาเซโลค่ะเธอศึกษาด้านจิตวิทยาอาชญากรแล้วก็นำบทสัมภาษณ์ของมาเซโลเขียนในหนังสือที่มีชื่อว่า Serial Killer Made in Brazil เธอบอกว่าการพบเจอกับใครสักคนอย่างมาเซโลคอสตาเดแอนดราเดเป็นเรื่องยากมากสำหรับมนุษย์ทุกคนค่ะ คุณนักเขียนบอกว่าเธอนอนป่วยอยู่ที่เตียงถึงสี่วัน หลังจากสัมภาษณ์มาเซโลในเรื่องที่เขาฆาตกรรมเด็กๆคุณนักเขียนเนี่ยบอกว่ามาเซโลเปรียบเสมือนหมาป่าในคราบลูกแกะ เมื่อคุณมองดูเขาแล้วคุณจะไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่า เขาสามารถทำอะไรกับเด็กๆได้บ้างและจากสิ่งที่เขาทำนะคะคุณนักเขียนหวังว่าอยากจะให้มาเซโลอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชไปตลอดชีวิตค่ะเพราะว่าเธอเองก็สัมผัสได้นะคะว่ามาเซโลเขาเป็นคนที่ไม่อยากให้ออกมาเดินเพ่นพ่านภายนอกอะค่ะเพราะว่าคนแบบนี้ออกมาอยู่ข้างนอกก็จะเป็นอันตรายกับเด็กๆกันนะคะจนกระทั่งเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลจิตเวชกำลังเผลอ มาเซโลสามารถหลบหนีออกจากโรงพยาบาลจิตเวชได้ ในตอนนั้นสังคมบราซิลเริ่มหวาดหวั่นค่ะว่าจะมีเด็กเป็นเหยื่อของฆาตกรวิปริตรายนี้อีกหรือไม่แต่ทว่าผ่านไป สิบสอง วันตำรวจก็สามารถจับตัวเขากลับมาที่โรงพยาบาลจิตเวชได้ มาเซโลได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้รับอิสรภาพในขณะที่คนบราซิลก็ได้แต่หวังและภาวนาเหมือนกันค่ะว่าขอให้มาเซโลอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชไปจนวันตายนะคะเพื่อความสงบสุขและความยุติธรรมของเหยื่อที่เขาฆาตกรรมนั่นเองค่ะและนี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงบนโลกของเรา ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับฟังกันจนจบสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ